ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งด่วนเลยนะเมื่อทีมชาติไทย U17 ปีจองตัวเจ้าเตวรากรร่วมทัพช้างศึกในครั้งนี้ โดยกันนี้ทางด้านของเรียกว่ากำลังอยู่ในกระแสมาแรงอย่างแท้จริงเมื่อเจ้าเตวรากรช่างเขียนดียิงไป2ประตูทำไปอีก2แอสซิสต์พาหมอนทองวิทยาสร้างประวัติศาสตร์โค่นเอาชนะยักษ์ใหญ่อัสสัมชัญศรีราชาไป 6-3 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลนักเรียน7คน แชมป์กีฬา7สี HD ช่อง 2025 ครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้เรียกว่าหนึ่งในนักเตะที่ฉายแววในครั้งนี้อย่างเด่นอย่างมากเลยนะฮะก็คือเห็นว่าเป็นผู้เล่นหมายเลข6ของหมอนทองวิทยาคมโดยตัวรุกริมเส้นหัวหยองสร้างความปั่นป่วนให้กับนักรับคู่แข่งได้ทุกครั้งที่ลงสนามทั้งความสามารถเฉพาะตัวยามที่ดวล1ต่อ1เทคนิคที่ยอดเยี่ยมการครองบอลในพื้นที่แคบทำได้ดีรวมถึงการสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างต่อเนื่องทั้งฟอร์มทั้งแรงทั้งทักษะเองมันเกินอายุจริงๆคนเดียวทำฉลามซอสพริกเสียวสันหลังกันทั้งทีมเลยนะปัจจุบันเจ้าเตยิงไปแล้วมากถึง8ประตูในรายการนี้รั้งตำแหน่งรองดาวซันโวและจากผลงานอันโดดเด่นบนเวทีในครั้งนี้ล่าสุดมีการรายงานข่าวว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยU17 ปีต้องการตัววินเตนย่าหรือว่าวรากรช่างเขียนดีในครั้งนี้ไปร่วมทีมซะแล้วแม้ว่าจะไม่ทันแคมป์ทีมชาติในรอบนี้ซึ่งรายชื่อถูกส่งลงไปแล้วแต่สำหรับแคมป์รอบหน้าเตรียมตัวไว้เลย ซึ่งคิดว่าชื่อเจ้าหนูวิเตนย่าหรือว่าเตวรากรช่างเขียนดีจะได้เป็นหนึ่งในขุนพลทัพช้างศึก U17 ปีในครั้งนี้อย่างแน่นอนไม่เพียงว่าทีมชาติไทยเท่านั้นที่ต้องการตัวเขาแต่ว่าหลายทีมในสโมสรจากไทยลีกก็กำลังจ้องตัวเขากับเจ้าหนูรายนี้ไปร่วมทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยก็เป็นว่างานนี้ถือว่าของดีมีต้องโชว์นะฮะเรียกว่าแบบนี้จริงนะฮะของดีจริงๆเจ้าหนูคนนี้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้แฟนบอลไทยห้ามพลาดนะฮะช่องการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยปะทะระดับโลกทีมชาติบราซิลเลยนะเมื่อฐานะของฝั่งทีมชาติไทยจะปะทะทีมชั้นนำระดับโลกเมื่อกันนี้ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะฮะผมเตรียมที่จะ ลุยศึกฟุตบอล SAT Women Futsal Championship Thailand 2025 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 พฤศจิกายนโดยฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจะเก็บตัวฝึกซ้อมระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 พฤศจิกายน ณ อาคาร FA Thailand เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะลงสนามพบกับทีมชั้นนำของโลกโดยทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติบราซิล และก็ทีมชาตินิวซีแลนด์ในครั้งนี้ โดยโปรแกรมการแข่งขัน SAT Women Futsal Championship Thailand 2025 วันที่ 11 พฤศจิกายน ทีมชาติไทยพบกับทีมชาตินิวซีแลนด์ เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามเทอร์มินอลฮอลล์ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 15 พฤศจิกายน ทีมชาติบราซิลพบกับทีมชาติไทยเวลา 18 นาฬิกา ณ เทอร์มินอลฮอลล์ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช จังหวัดนครราชสีมา การแข่งขันทั้งสองนัดจะมีการถ่ายทอดสดทางทรูวิชั่นนาวในครั้งนี้ โดยเพื่อจะให้แฟนฟุตซอลชาวไทยได้ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ทัพสาวไทยที่จะเตรียมปะทะกับทีมระดับโลกแบบติดขอบจอในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันด้วยกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ต้องลุ้นติดขอบจอไปเลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงยิ่งกว่ามหากาพย์ซะอีก 3 แข้งดังทีมชาติไทยชุดใหญ่ ถูกปั้นโดยอาจารย์สกลผู้พาหมอนทองวิทยาจารึกหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ เมื่อยิ่งกว่ามหากาพย์เมื่อ 3 แข้งดังของทีมชาติไทย ชุดใหญ่ที่ถูกปั้นโดยอาจารย์สกลผู้ที่พาหมอนทองวิทยาจารึกประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ได้ เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ เมื่ออาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐชายผู้ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในตำนานครูฟุตบอลเยาวชนของประเทศไทย กลับมาอีกครั้งในบทบาทใหม่กับโรงเรียนหมอนทองวิทยาจังหวัดฉะเชิงเทราหลังเคยสร้างชื่อให้กับโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีจนก้าวเข้าสู่มหาอำนาจลูกหนังขาสั้นของเมืองไทย ซึ่งอาจารย์สกลผู้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและก็ประสบการณ์มากกว่า 40 ปีบนเส้นทางลูกหนัง เขาได้กลายเป็นเสมือนคนขับรถขนความฝันที่พาเยาวชนหมอนทองวิทยาไล่ตามเป้าหมายสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ต้องย้อนกลับไปในยุคที่คุมทีมสุรศักดิ์มนตรีอาจารย์สกลเคยพาทีมนะครับผมคว้าแชมป์ฟุตบอลนักเรียนระดับประเทศไปถึง 3 สมัย จากการเข้าชิง 5 ครั้ง และก็สร้างนักเตะระดับทีมชาติไทยมากมาย ความสำเร็จเหล่านี้ไม่ได้มาจากแท็กติกเพียงแค่อย่างเดียว แต่เกิดจากหัวใจของครู ผู้ที่ทุ่มเทให้กับลูกศิษย์อย่างแท้จริง เขาดูแลนักฟุตบอลทั้งในและก็นอกสนามทำได้ทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง ตั้งแต่เป็นคนขับรถ คนยกของไปจนถึงคนตัดหญ้าในสนาม เขาคนนี้ก็ทำมาแล้ว แม้ภายนอกจะดูเข้มงวด แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งคือคนที่อบอุ่น และก็รักลูกศิษย์ทุกคนเหมือนลูกแท้ๆของตนเองในขณะนี้ ซึ่งปรัชญาการสอนของอาจารย์สกลชัดเจน สร้างนักฟุตบอลที่ดีต้องเริ่มจากการสร้างคนดี เขาปลูกฝังระเบียบวินัย ความรับผิดชอบและก็ความอดทนให้กับลูกศิษย์ทุกคน ผลผลิตจากน้ำมือของเขาก็คือแข้งดังติดทีมชาติไทยหลายคน อาทิเช่นศศลักษณ์ไหประโคนจากบุรีรัมย์อดีตนักเตะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์แชมป์เคลีกประเทศเกาหลีใต้ธีรศักดิ์เผยพิมายดาวยิงการท่าเรือ FC ที่เคยไปฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้และก็ยิงแฮตทริกให้กับทางทีมชาติไทยชนะไต้หวัน 6-1 ศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกณัฐวุฒิสุขซุมที่เคยย้ายไปค้าแข่งกับ FC โตเกียวศึกเจลีกในประเทศญี่ปุ่นแม้ว่าจะเคยถูกวิจารณ์ในหลายมุมอาจารย์สกลเองยังคงเลือกจากเงียบและก็เดินหน้าทำหน้าที่ของตนเองต่อไปเพราะเขาเชื่อว่าครูที่แท้จริงไม่ได้สร้างเพียงแค่นักเตะแต่สร้างคนมีฝันให้พร้อมก้าวไปข้างหน้าวันนี้รถขนความฝันของอาจารย์สกลยังคงวิ่งต่อไปอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยก้าวสู่เส้นทางลูกหนังและคว้าโอกาสในการสวมเสื้อทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้โอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่าครูยิ่งกว่าครูนะฮะอาจารย์สกลคนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโอมานอับดุลรามานยอดตำนานของ UAE ประกาศแขวนสตั๊ดปิดฉากอาชีพการค้าแข้งของตนโดยกันนี้ทางด้านของฝั่งโอมานอับดุลรามานตำนานเพลย์เมเกอร์ทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในวัย 34 ปีปิดฉากเส้นทางอาชีพการค้าแข้งยาวนานกว่า 17 ปีซึ่งมิดฟิลด์เจ้าของฉายาอาเมียนอันสตัฟถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลเอเชียเคยได้รับการยกย่องนะว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งอาหรับจากเทคนิคการเล่นที่โดดเด่นมีการจ่ายบอลที่แม่นยำสูงและก็ทักษะเฉพาะตัวระดับสูงโอมานเคยได้รับโอกาสไปทดสอบฝีเท้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่การย้ายไปค้าแข้งในยุโรปเองนั้นไม่เกิดขึ้นจริงเนื่องจากว่าปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บผลงานที่สร้างชื่อที่สุดในหน้าระดับทีมชาติก็คือการพาทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คว้าอันดับ 3 ศึกเอเชียนคัพ 2015 ในครั้งนี้โดย รวมถึงการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทวีปเอเชียหรือว่า AFC Player of the Year ในปี 2016 ซึ่งโอมานยังเคยเป็นกำลังหลักในทีมโอลิมปิก UAE ชุดลุยศึกโอลิมปิกเกม 2012 ที่กรุงลอนดอนโดยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปในครั้งนี้เรียกว่าเส้นทางอาชีพของเขานั้นเริ่มต้นกับอันไอก่อนจะย้ายไปเล่นกับอันทีรานในซาอุดิอาระเบียและก็อันจาซีชาบับอันอารีและก็อันวาเซลในบ้านเกิดซึ่งก็เป็นสโมสรสุดท้ายก่อนจะกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดตั้งแต่ต้นปี 2024 โดยการประกาศบริท้ายของโอมานอับดุลรามานถือว่าเป็นการปิดฉากตำนานอีกหนึ่งแข้งผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนบอลตะวันออกกลางและก็วงการฟุตบอลเอเชียตลอดช่วงกว่า 2 ทศวรรษที่ผ่านมาทั้งนี้โอมานอับดุลรามานเคยดวลกับชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยมาแล้วในเกมทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พบกับทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมาแล้วในครั้งนี้ในสมัยนั้นนั่นเองครับก็ขอนับถือเขาจริงๆนะฮะผมเล่นมาเกือบ2ทศวรรษไม่ธรรมดาเลยนะ20 ปีเนี่ยถือว่าร่างกายนี้ใช้งานหนักพอสมควรเพราะฉะนั้นต้องถึงเวลาที่เขาจะต้องแขวนสตั๊ดแล้วต้องรอดูต่อไปแล้วกันว่าตำแหน่งต่อไปที่เขาหลังจากที่เลิกเล่นฟุตบอลเขาจะเป็นโค้ชหรือไม่ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ